ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายชะงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าชะงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย เอ๊ะทำไมดวงจันทร์จึงชอบเดินตาม รุ้งที่โผล่ขึ้นมาไปตกที่ใด สัตว์น้อยใหญ่จะไปอยู่ที่ไหนถ้าโลกนี้ไม่มีป่า โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
ปะดาปะดาปะปะปะดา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 ปะเปา ปะดาปะดาปะปะปะดาปะดาปะปะปะดาปะดา ปะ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 ดาปะดา ปะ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 ดาปะดาปะปะปะดาปะดาปะดาปะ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 
ข้าวสวยได้แล้วครับคุณตาชะไหน
ขอบใจนะ พอดีตาหิว คิดว่าน่าจะกินข้าวด้วยจะได้อยู่ท้อง
แล้วกินกับกับข้าวอะไรล่ะครับ
นี่ไง ผลไม้ตั้งหลายอย่าง
หืมคุณตากินข้าวกับสับปะรดมะม่วงสุกและแตงโมเนี่ยนะครับ
เด็กๆอาจเคยชินกับกับข้าวที่ปรุงจากเนื้อสัตว์และผัก แต่ผลไม้ก็เป็นกับข้าวได้นะ อย่างตาเนี่ยชอบเพราะว่ากินแล้วสดชื่นเคี้ยวง่าย
ฉงนเคยได้ยินว่าแมลงก็เป็นอาหารได้ด้วยเหมือนกัน
เหรอครับเดี๋ยวไปคุยกับป้าไก่ต่อกันดีกว่า
แต่ช่วงนี้ลุงมาตูมมีสำนวนเกี่ยวกับผลไม้มาฝากกันครับ
สำนวนที่ลุงเอามาฝากวันนี้ คงไม่เข้าทำนองเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนนะครับ หลานๆบางคนคงว่าเรื่องสำนวนน่ะง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ลุงมีสำนวนที่มีผลไม้ไทยที่คุ้นเคยกันดีมาดูกันนะครับ
กล้วยน้ำว้า อ่า หลายคนมักบอกว่าเดินเป็นกล้วยน้ำว้าซึ่งหมายความว่ามีมากมายอยู่ทั่วไปหาได้ง่าย แต่ยังไงผมก็ชอบกินกล้วยน้ำว้าอร่อยประโยชน์เยอะแถมปอกง่ายด้วย อ้ำงำงำปอกกล้วยเข้าปากครับ ปอกง่ายเคี้ยวง่ายกลืนง่ายร่างกายแข็งแรงมากินกล้วยน้ำว้ากัน
นี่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 ต้นนี้เลยเป็นกล้วยที่ไม่ต้องการแล้วตัดเลยครับอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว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 ไม่ใช่แค่ตัดละโค่นเลยดีกว่า
โค่นนะหมายความว่าล้มทั้งต้นไม่เติบโตต่อไปได้เลยนะครับ
โค่นไม่ใช่ตัดถูกแล้วครับเพราะต้นนี้เป็นโรคติดต่อเดี๋ยวจะลามไปต้นอื่นๆ
ได้ครับฮึส โค่นกล้วยอย่าไว้หนอโดยนัยยะหมายความว่าถ้าเอาหน่อกล้วยไว้หน่อก็จะเจริญเติบโตขึ้นอีก ตัวอย่างการใช้เช่น การทำลายล้างคนพาลคนโกงต่างๆให้หมดสิ้นไป
นี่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 เธอเธอเธอแย่แล้วแย่แล้วเออต้นกล้วยล่ะ
โค่นและเอาไปทิ้งเรียบร้อยแล้วครับ
เออฉันกำลังจะมาบอกว่า
บอกว่าต้นกล้วยที่โค่นไปน่ะ เป็นต้นกล้วยของฉันต่างหากเธอทั้งสองมาผิดสวนแล้ว สวนตัวเองอ่ะอยู่โน่นที่นี่สวนของฉัน ต้นกล้วยของฉัน
โค่นกล้วยผิดต้น
โค่นกล้วยผิดต้น
โค่นกล้วยไม่ไว้หน่อซะด้วย เอาต้นกล้วยเขาคืนมา
สับปะรดและอ้อยของชอบของช้างเลยอ้อยเข้าปากช้างหมายความว่าสิ่งหรือประโยชน์ที่ตกอยู่ในมือแล้วไม่ยอมคืน ฮูมฮูมก็ช้างชอบนี่ครับส่วนสับปะรดนี่ครับ สังเกตนะครับมีเปลือกสวยงามเหมือนในตาทั่วผล ถ้าเป็นตาจริงๆก็มองเห็นรอบตัวเลยครับเลยมีสำนวนว่า ตาสับปะรดหมายถึง คนที่หูตากว้างไกลมีพรรคพวกมากใครทำอะไรที่ไหนจะรู้ไปหมด โดยรู้จักพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือบริวารที่มีอยู่ทั่วไปเป็นคนส่งข่าวให้ อ๋อโดนสอดแนม เดี๋ยวอาจมีใครมาขอส่วนแบ่งอ้อยโอ้ ฮูมต้องรีบเอาเข้าปากสักก่อนงับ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 
แ
ไปซะ ไม่กินหรอกอืมขอลอยชอบกินปลามากกว่า แมลง มีใครกินแมลงบ้างนะ วอแวกบเขียว ตุ่น เออปลาไก่ด้วยนี่
คนก็กินแมลงนะจ๊ะ
ฮะ อร่อยหรือครับ คนกินแมลงอะไรบ้างครับ
ในประเทศไทยเนี่ยทางภาคอีสานและภาคเหนือก็กินแมลงหลายชนิด อย่างเช่นตั๊กแตน มดแดง จิ้งหรีด ต่อ แตนจ้ะ
ญี่ปุ่นก็มีวัฒนธรรมการนำแมลงมาปรุงเป็นอาหาร เช่นการกินแตน
ให้ วีวีวี อาโนเป็นไปซะแล้ว
อ้าวอดกินเลย ลองอาหารของฉันไหม ที่ทวีปแอฟริกาก็มีกินแมลงนะ ที่อร่อยนี่แมลงคั่วชิมไหมล่ะ คู่กาคู่กา
วัฒนธรรมการบริโภคแมลงเป็นเรื่องที่มีมายาวนานนับพันปี อาหารจากแมลงมีการปรุงอย่างแพร่หลายทั่วโลก
เป็นความรู้ใหม่น่าศึกษานะครับ
แต่สมัยนี้มีข้อควรระวังก็คือ เรื่องสารเคมี เช่นปุ๋ย ยาฆ่าแมลงที่ติดมากับแมลงจ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นแมลง ผักผลไม้ก็ต้องระวังสารเคมีนะครับ พูดถึงผลไม้เรามีรายการอาหารที่ทำจากผลไม้มาแนะนำไหมครับ วันนี้ขอลอยอยากได้วิตามินและแร่ธาตุจากผลไม้จัง
มีนี่ไงจ๊ะ
ฮ่า ส้มตำผลไม้นี่แหละที่รอคอย
นอกจากนี้เรายังมีอาหารจานหลัก ข้าวผัดสับปะรด
อือหืออยากชิมมากครับ ตอนนี้ขอลอยมีส้มตำผลไม้และข้าวผัดสับปะรดขอชิมที่มีก่อนจานอื่นนะรอหัดทำครับ
ขอให้อร่อยและสุขภาพดีกินผลไม้กันนะคะ จ้ำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยหน่าพุทรามังคุด
ละมุดลำไย มะเฟืองมะไฟ มะกรูดมะนาว
มะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมอืมผลไม้ในกลอนจ้ำจี้นี่ทำอาหารได้หมดทุกอย่างเลย
กลอนนี้นอกจากจะทำให้รู้จักผลไม้ไทยนานาชนิดแล้ว ยังฝึกสัมผัสสระและฝึกการเปล่งเสียงชัดเจน
ร้องเป็นเพลงก็ได้จ้ำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยหน่าพุทรามังคุด
ฟังเพลงจริงๆกันนะคะ
ชิมผลไม้แตงไทยแตงกวา ขนุนน้อยหนาพุทราเนื้อกรอบละมุดลำไยหวานหวานของชอบเจ็ดมะขอตอบรู้จักกันดี คือมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวมะขามมะม่วงมากมี กล้วยและส้มโอแตงโมหลากสี รสชาติดีผลไม้ไทย ลูกกลมลูกรีลูกเล็กลูกใหญ่ทุเรียนจำได้มีน้ำงอดูแปลกตามังคุดก็งามอร่อยทุกรสชาติถูกใจ ขนุนน้อยหน่าพุทรามังคุด ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิ